ปีโป้ จริงแล้วผมซื้อหมาตัวนี้มา 6,500 นะครับเดือนที่แล้วมันอายุเดือนหนึ่งนะ ก็ไม่ซนขนาดนี้ครับนี่เข้าเดือนที่2แล้ว เป็นหมาตัวเมียนะครับชื่อปีโป้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้ก็สูงขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว ปีโป้มานี่เร็ว ความสูงก็ น่าจะเท่ากับแมวอะ แต่เดิมแล้วหมาพันธุ์โกลเด้นน่าจะนิ่งๆนะผมว่า แต่อันนี้มันใช่พันธุ์โกลเด้นแท้เปล่าวะ ว่ามันซนจังวะ ปีโป้ มา ดูดิ มันซนมากเลย เป็นไรวะคันตั้งแต่เช้าวะเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย ก็พาออกมาวิ่งเอาวันละครั้งนะครับครั้งละชั่วโมง อันนี้ก็โอ้โหเลยอะโตแล้วผมว่าหน้ามันยาวขึ้น แต่เดือนที่แล้วหน้ามันยังสั้นๆอยู่เลยครับ มันเป็นอะไรของมัน กินข้าววันละ2 มื้อครับ <laughs> มันคงจะรู้ว่าเราถ่ายมันอยู่อะ ปีโป้ ตกน้ำนะตกน้ำนะ ตรงนี้ก็สวนสาธารณะแหละครับ ทุกคนก็คงเคยมานะ เอ๊ะมันทำไมคัน ปกติมันจะไม่เกาเงี้ยวันนี้วันแรกนะ อึ๊บ2 นาทีแล้ว โอเคครับคลิปวิดีโอนี้ก็ ครบรอบ2 เดือนนะครับผมถึงเอามาถ่ายอีกทีนึง ดูถึงความเจริญเติบโตของมันนะ มันก็โตจริงด้วย <coughs> ซนมากเลย โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ปีโป้ มันได้เงี้ย